を開き、復興のサポートを続けていきたいということです。1200億円という史上最大級の投資先には。
ก็เราต้องมากดน้ำตรงนี้เองนะครับ คนมีเหล้ามี
โอ้ยครั้งแรกเลยแหละ
ใช่ มีสองชั้น
โอ้ยได้แล้ว
เดี๋ยวนะ
คือหมอไหวไหมล่ะ
ไว้ที่มีชาเขียวนะครับ ชาเขียว เขียวเลย
ครีม
อืม
คุยแล้วเนี่ย
ดูมาดูในรูปมาเหมือนกัน
ครีม อันนี้กินได้
อืม ไม่
อืม
หวาน นี่ครับเป็น
กลายเป็น
ครีม
กลายเป็นกินได้
เป็นครีม นี่กินข้าวเหรอ
ตอนนั้นมายังทำไม่เสร็จเลยอ่ะ โอ้ตอนนี้เสร็จหมดแล้วอ่ะ แต่ไม่ต้องเดินมาก็ได้นะมันลื่นนะ อันนี้เป็นทางขึ้นเรือ ก็ มีตะไคร่ด้วยนะครับ แต่ดูเหมือนลื่นๆ น่ะ อันนี้ก็ ลานสีลุง นะครับทุกคน ไปเดินต่อ ตรงนี้ครับทุกคนเป็น จุดนั่ง สวยมากนะ ก็ระดับหนึ่งอะแหละ ไหนๆมาแล้วตอนกลับเดี๋ยวไปแวะบางแสนต่อแม่ง
<laughs>
<laughs>
กลางวันก็ร้อนนะ
ไปดูว่ามันสวยไหม
ใช่ น่าสวย
ถ้า เป็นไปได้ใช่ไหมมาเดี๋ยวเราจะ นี่มาดูสนามเด็กเล่นนี้ทำดีมาก ใหญ่มากนะ มาแล้วตรงเนี้ยตอนนั้นน่ะมาเดินดูนะ ตรงเนี้ยเขาทำดีด้วยเป็นยาง
โอ้เป็นยางเนาะ
เซฟเด็กๆแต่ว่าไม่น่าเชื่อว่ามันก็เริ่มเก่าเร็วแล้วเหมือนกันเนาะ
ไม่สุด
ฮะ
แต่หลายตั้งแต่ร้อนอ่ะ
เก่าเร็ว ก็ ตอนนั้นนะครับก็ยังใหม่ๆอยู่ก็เก่าเร็วนะ แต่ก็ยังว่า ห้อง ยูกาตะนี่ไงมาแต่งแบบนี้ไง เจ๋งดี โหอันนี้แบบยูกาตะจริงๆเลยนะ
อืม ใส่นั้นบอกว่าไม่ใส่ได้นะ
ไม่ใส่ได้ก็ได้ มีรองเท้าด้วย อืมอืมอืมมาดูลอง
ไม่ใส่
แต่อันนี้เดี๋ยวจะใส่
ไม่ใส่เหรอ
เพราะเดี๋ยวจะไปถ่ายรูป
อืม
มาต้องถอดรองเท้าข้างนอกก่อนนะเนี่ย
ไม่ใส่หรอ นี่ผู้หญิงผู้ชายก็รู้เรื่องนะไหม
ดูดิ นี่ไงอันนี้ชุดผู้ชาย
นี่ผู้ชายเหรอ
อืม
ใช่เหรอ
อันนี้ชุดผู้หญิง
ใช่บอก
ไม่จะเอาชุดอะไรก็ได้แหละใส่ได้เหมือนกันแหละ <laughs> รู้สึกดีนะครับเนี่ย นี่มันยูกาตะจริงๆเลยนะเนี่ย
ก็อยู่ก็จะจีนอ่ะ
อ้าว นี่นะครับเพื่อนเราแต่งชุด ยูกาตะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นแบบนี้ ดูดีไหมดูดีไหม นี่เราก็ไม่ต้องถือพัดนะ ถือพัดไหม ไม่ต้องถือพัด มา พัดนี่เป็นพัดอย่างดีเลยนะเนี่ย
อืม
โอ้พัดจริงว่ะ
ใช่ใช่เออ
เฮ้ยดูดี เดี๋ยวค่อยถือไปถ่ายโอ้พัดนี่พัดสวยมากเลย โอ้เนี่ย
โอ้สวย
เออโอนากาซิตะ หิวยัง อันนี้ไม่เห็นหิวเลย
โอ้กำลังกินข้าวอยู่นี่เหรอ
แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นรองเท้าเกียร์ ก่อนนะครับ
ไม่รู้จะสวยไว้ไหนอ่ะ
ไว้ตรงนี้สิคะ
โอ้เดี๋ยวมันเปลี่ยนใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ รองเท้าเกียร์เราเอาอันไหนดี เป็นคนเท้าใหญ่
เล็กไปหน่อยนะ
เฮ้ยอันนี้เคยเห็นที่ญี่ปุ่นตอนเด็กๆนะ
อืม
ใช่ป่ะพอตอนหลังๆไม่เห็นแล้วอะ
ใช่เท่กันละแต่อันนี้ใช้ด้วย
เขา ก็เลิกใช้กันละ หืมมีแบบนี้ด้วยเหรอ
ใส่ไหวปะ
มีอะไรที่ไม่ไหวบ้างคะ เป็นคนที่ทำได้ทุกอย่าง เฮ้ยคุงปองอยู่ปะวะ อ้าว หายไปไหนแล้ววะคุงปอง อาชิเอามาเดี๋ยวเราแป๊บนึงครับมา ขอ1 นาทีหาคุงปองก่อน นี่เป็นสาย ผ้าเลยสวยงามมาก มีเตารีดอีกต่างหาก
เก๋ป่ะ
นี่นะครับ เพื่อนๆมีห้อง ถ่ายรูปนะครับ Play and Photo Room นะครับปิด5 ทุ่ม โอ้ คือมันดีนี่ ห้องน้ำนะ กลิ่นแบบ กลิ่นญี่ปุ่นมากๆนะครับ เราจะ ถ่ายรูปเลยนะ ช้าง ไม่มีใครมา ถ่ายให้ แม่เหนื่อยแล้วนะ ถ่ายเดี่ยวเลยนะครับ มี เจลล้างมือด้วย โอ้ เจ๋ง มีอะไรมั่ง <laughs> I am Wow I'm happy stay here. Number one Japan Hotel ทำดีนะเพื่อนๆ คุเรทาเกสึคุเรทาเกโซ น่ารัก ก็จะมีนก อยู่ทุกที่เลยนะครับ ตึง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  ชาแตกไปแล้วด้วยนะครับ ดูนอนน้อยนิดนึงนะ คน มันก็จะแบบ นอนน้อยๆนิดนึง เฮ้ย เก้าอี้มันจะหักเปล่าวะ อุ้ย อ๋อ ทุกคนดูห้องนะ ไม่ต้องเสียบ โอเค โอ้ สายเดียวเลย น่ารักเนาะ ถ้าฉันไม่อ่านฉันก็ไม่รู้ คือถ้าที่นี่อ่ะ ไม่อ่านไม่รู้พนักงานจะไม่บอกทุกคน ต้องมา ดูเอาเองนะ
ชุดครับหรือว่าจะเป็นแยกก็ได้ครับ แยกก็จะเป็น
เกี๊ยวซ่าอย่างเดียว
ครับเกี๊ยวซ่าอย่างเดียวครับ
ค่ะ
ก็จะมีสองเซตครับมีเซต S ก็จะเป็น8ชิ้นครับแล้วก็ 18ชิ้น
ค่ะนี่เท่าไหร่ อืม อ๋ออันนี้ไหม8ชิ้นดูไหม
อืม
เอา 8ชิ้นชิ้นหนึ่งให้เพิ่มนะคะ
อ่ะสิ
ครับผม
อี
ครับ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวอันนี้ก็จะไปชาร์จ หรือว่าจะเก็บตังค์เลย
เดี๋ยว
โอเค
ทางเสร็จจะมีบิลไปให้
โอเคได้เลยครับโอ้
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอนก็ได้ใช่ไหมโอเคโอเคขอบคุณครับโอเค
โอนได้ครับ เป็นเกี๊ยวซ่า8ชิ้นหนึ่งที่นะครับ
โอเคครับใช่ครับขอบคุณนะครับ
เย็นนะ
อืม
เย็นโอเคไหม
อืมเขาก็อี
เย็นกันไหมคะ
นี่ชอบ ที่นี่นะครับเพื่อนๆดูก็น่าจะเป็นโรงแรมเปิดใหม่นะครับชื่อ คูเรเทเรเกโซอะไรสักอย่างเนี่ยครับชื่อเรียกยากๆนะฮะ โดยรวมอ่ะผมก็คือตอนนอนน่ะมีปัญหานิดหน่อยนะครับก็โรงแรมอยู่ติดกับผับนะซึ่งเสียงดังนะครับ
โอ้เอานะ
ตีสองตีสามก็ยังเปิดอยู่นะผมก็ แต่ว่าโชคดีก็นอนหลับได้นะฮะก็แปลกดีนะครับ โดยแล้วก็ โดยรวมผมว่าดีนะครับราคาไม่แพง แต่ก็เก้าอี้นวดก็จะเก่าไปสักหน่อยนะครับ คือได้พักผ่อนอยู่นะ ถ้าอาบน้ำก็แช่ออนเซ็นกี่รอบก็ได้นะครับเพื่อนๆ คือจริงๆราคาไม่แพงนะครับ แต่ว่างงว่าทำไม ค่อนข้างเก่าเร็วนะครับ ดูเหมือนจะเพิ่งเปิด นะครับเพื่อนๆ ก็มีที่เที่ยวเยอะมากเลยนะครับศรีราชา ถ้า มีเวลาก็ ไปเที่ยวกันนะครับ มันก็จะมีแพ็กเกจนะครับ 1,200 2,200 โทรไปจองอาจจะงงๆนิดนึง นะครับ จองทางไลน์ก็จะงงๆนิดนึง แต่ก็พยายามจองดูนะครับ ผมก็ถ้าเกิดว่าชอบถ่ายรูปนะ ผมแนะนำให้ซื้อเป็นแพ็กเกจนะครับ แต่ว่าถ้าไม่อยากจะถ่ายรูปใส่เสื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่ต้องซื้อเป็นแพ็ค เนี่ยเกี๊ยวซ่าเป็นอย่างนี้นะครับเขาถึงบอกว่า
羽付き餃子。
อ๋อฮานาซึกิเกี๊ยวซ่า ฮานาซึกิเกี๊ยวซ่าเลย
อืม
ก็เลยแบบดูดีมาก ก็เป็นเกี๊ยวซ่าแบบนี้นะครับ ดูดีด้วย อ๋อ อืม อย่างเงี้ยอร่อย อย่างเงี้ยอร่อย อืม
เป็นยัง
อร่อย อร่อยสมคำล่ำลือ
อืม
เกจนะ แต่ว่ามันก็จะมีแพ็กเกจอาหารเช้าอาหารเย็นนะครับ
แค่นั้นใส่โดนเนาะ
ถ้าเราไม่ได้ซื้อเพิ่มก็จะเป็นอาหาร อีกแบบหนึ่งแต่ถ้าซื้อก็จะเป็นอาหารอีกแบบหนึ่งแต่แพงขึ้นนะฮะ
ขนมหวาน อันนี้อร่อย
เป็นอาหารอีกแบบหนึ่งที่ดีขึ้นนะครับ โดยรวมแล้วก็ ผมว่าไม่แพงไม่ต้องบินไปที่ญี่ปุ่นนะครับ เพื่อนๆ ก็เที่ยวที่นี่ได้เลย นะ ได้บรรยากาศอยู่นะครับ มีกิจกรรมให้ทำค่อนข้างเยอะ นะ กิจกรรมอาบ แช่ออนเซ็น กิจกรรม
ตอนเช้า
ทำกับ
ถ่ายรูป มีห้องถ่ายรูปนะครับ แล้วก็มีถ่ายรูปด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมก็ยัง นึกไม่ค่อยออกเท่าไหร่ แล้วก็มันจะมีห้องนะ ผมก็แนะนำว่าให้เลือกเป็นห้องธรรมดา
นวด
แล้วก็จะมีชั้นน่ะ ชั้นถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ชอบ การสูบบุหรี่อ่ะ
สั่นด้วยสั่นด้วย
มันจะมีกลิ่นบุหรี่นะครับ ก็จะมีชั้นที่สูบ
โอเค
ชั้นไม่สูบนะ
พักเสร็จแล้ว
ผมแนะนำให้พักตั้งแต่ชั้น7 เป็นต้นไปเวลาจองนะครับ
เดี๋ยวไปด้วยเหมือนกัน
แนะนำว่า ให้จองแบบเป็นเตียง
เราจะเข้าห้องยังไง
คือมันจะมีเตียงแบบคิงอะนะ
ไปเคาะ
กับเตียงแยกนะครับ
โอเคเดี๋ยวเข้า
ถ้าแยกก็ต้องระบุนะเหมือนพนักงานไม่ได้ถาม
เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ
ก็ ตรงนี้ก็ผิดพลาดกันนิดนึงนะครับ ยังไงก็ระบุไปหน่อยก็ดีนะครับ ถ้าไม่ระบุก็จะเขาก็จะบอกว่าให้เตียงคิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ๋อ บอกว่าให้ไปเอายูกาตะข้างล่างเอง
อืมใช่ ดูเวลานี่ไง
หืม
เวลาข้างออนเซ็นไง ใช่ไหม